อันนี้เป็นต้นแอปเปิลเล็กนะคะ ต้นเล็กๆเป็นดอกเยอะมาก นี่นะ กำลังงามเลยค่ะทุกคน ดอกเขาสวยมากเลยนะต้นแอปเปิลเนี่ย ไปชมอีกต้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิล เหมือนกันนะคะ กำลังโตค่ะกำลังโตอันนั้นก็เป็น เอาเป็นพลัมค่ะทุกคนพลัมต้นเมื่อกี้ก็พลัมอันนี้ก็พลัมอันนี้ อันนี้เป็น สาลี่นะคะ ต้นแผ อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะทุกคนนน สูงไปถึงนู่นเลย กางแขนกางขาเขาออกนะคะ ดอกเขาสวยมากนะนี่ นะคะ กำลังงามค่ะทุกคน ดอกเขาร่วงไปเยอะแล้วนะคะอันนี้ก็ต้นพลัม นี่ นี่ก็ต้นพลัมดู เป็นดอกร่วงไปหมดแล้วนะ นี่ กำลังออกลูกเล็กๆค่ะทุกคนกำลังงามนะ รอกินค่ะรอกิน ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า สูงมันอยู่สูงเลยนะ นี่นะคะ ค่ะทุกคนพาไปชมพาไปชมต้นเชอรี่ เดินถือแก้วชาเขียวนะคะทุกคน ถือแก้วชาเขียววันนี้อากาศดีมากใส่ขาสั้นนะจ๊ะ อันนี้ต้นเชอรี่นะคะสองต้นนะฝั่งนู้นด้วยนะ นี่นี่เป็น เป็นเป็นลูกแล้วค่ะทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ หมากเชอรี่ปีกายไม่ได้กินนะ นะปีที่แล้ว ติดอยู่ลูกเดียว นกมานกมากินไปเฉยเลยนะ นี่นะ นี่ค่ะทุกคน มันอยู่ใต้ใบนะใบต้นเนี้ยใบเยอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก black currant red อันนี้ red currant นะ อันนี้ก็เชอรี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นดอกจ้าเป็นดอกกำลังเป็นดอกร่วงเยอะแล้วนะ ดอกเชอรี่ก็จะงามอีกแบบ นะคะ เบื้องต้นสตรอเบอรี่นั่ง นั่งย้ายต้นสตรอเบอรี่มาไว้ตรงนี้นะคะทุกคนดู จักจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะเนี่ย แดดมันแรงค่ะอาทิตย์นี้รู้สึกว่าแดดแรงมากย้ายรู้สึก นางย้ายเขาช้าด้วยแหละเขาจนเป็นดอกแล้ว ถึงต้องย้ายเขาออกมา เพราะว่าจะพัง จะพากันทุบลงเก็บรถนะคะจะทำ จะทำห้องครัว จะทำห้องครัวใหม่นะ ห้องครัวห้องรับแขก นะคะก็เลยย้ายสตรอเบอรี่ออกอีกข้างโรงเก็บรถนะคะ ก็เลยมาไว้ฝั่งนี้ปีนี้ไม่ปลูกผัก แล้วก็มันก็เลยมันมันตายแดดค่ะทุกคนแดดแรงมากอาทิตย์นี้ อันนี้ก็จะต้นต้นอ่าราสเบอร์รี่นะ กำลังงามจ้ะ เนี่ยจะเอาจะพังโรงเก็บรถนี้ออกนะ แล้วก็ เป็นโรงเก็บรถของเก่าบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็จะพังก็อาจจะโดนต้นราสเบอร์รี่หน่อยนึงก็ไม่เป็นไร นี่นะ นี่ดูเขาแพร่พันธุ์ออกมาขยายออกมาถึงนี่แล้วต้นราสเบอร์รี่ นี่นะจ๊ะ ออกมาถึงนี่เลย ฝั่งนี้สตรอเบอรี่มันไม่โดนแดดนะคะ ทุกคนมันก็เลยไม่งามสตรอเบอรี่ แต่ว่าราสเบอร์รี่นี่กำลัง กำลังจะ จับดอกนะ กำลังจะเป็น ดอกน้อยๆนะคะ นะคะ ทุกคนเอาสวนน้อยๆมาฝาก นะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะทุกคนเดี๋ยว วันหลังมีโอกาสดีๆจะพาไปเก็บคะน้าทะเลนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย